เคยสงสัยไหมว่าทำไมแมลงเม่าถึงบินเข้ากองไฟ เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ความเชื่อ จริงๆ แล้วแมลงเม่าเป็นแมลงที่ชอบแสงสว่างมาก โดยเฉพาะแสง ยู วี ซึ่งแสงไฟที่เราใช้กันตามบ้านเนี่ยแหละ ดึงดูดพวกมันอย่างแรง แต่โชคร้ายที่สายตาของแมลงเม่าไม่ดีเท่าไหร่ พวกมันจะบินวนรอบแสงไฟเพื่อปรับทิศทาง ทำให้คิดว่ากำลังบินตรงไปยังเป้าหมาย แต่สุดท้ายก็วนไปติดกับดักความร้อนและเปลวไฟ น่าสงสารใช่ไหมล่ะ เห็นไหมว่าบางครั้งสิ่งที่ดูสวยงามและดึงดูดใจ ก็อาจนำพาเราไปสู่หายนะได้เหมือนกัน แล้วคุณล่ะ เคยหลงใหลในอะไรที่รู้ทั้งรู้ว่าไม่ดีบ้างไหม?